กาลเวลาก็ได้หมุนเปลี่ยนเวียนไป ตามจังหวะนั้นๆของสภาวะธรรมชาติ วันนี้ อาจารย์อยากจะมาพูดถึง ดวงทำไมถึง มีประเด็น มีดราม่ามี ข่าวในโซเชียลว่าทำไมถึง ต้องดูดวงทำไมถึง เก่งด้านดูดวงอะไรอย่างนี้มีคนถามอาตมาว่าทำไมอาตมาเก่งด้านนี้ ก็เพราะว่า ในอดีตการน่ะ ช่วงที่เป็นนักเรียนช่วงที่เป็นนักเรียนจำได้ว่าช่วงประถม ตอนนั้นเรียนอยู่โรงเรียนบ้านขาม ก็ได้เป็นที่ รู้จัก กับอาจารย์มนตรีลีลาศคือว่าท่าน ได้เดินมาถาม ในช่วงที่กำลังเดินอยู่ในสนามฟุตบอล ว่าธีรพงษ์เธอเก่งภาษาไทยใช่ไหมเราก็ตอบไปแบบเผินๆว่าใช่ครับครู แล้วทำไมไม่ลองดูลายมือดู อ่ะดูยังไงครับลายมือ แล้วแกก็บอกว่าคือลายมือคนเราเนี่ยมันจะเหมือนกับเรือ พอมันเป็นรูปร่างของเรือแล้วเราก็จะแปล แปล แปลภาพในลายมือของเราว่า มันมีความหมายอย่างไรอะไรอย่างนี้ลองทำดู เปรียบ ชีวิตคนเนี่ยเหมือนเรือชีวิตจะไปในทิศทางไหน ชีวิตจะอนุมานได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอะไรอย่างนี้คือครูบาอาจารย์เห็นเห็นพรสวรรค์ในตัวเรา ก็เลยอยากให้เราเนี่ยเป็นผู้ช่วยสื่อเป็นผู้ที่จะบอกสังคม เป็นผู้ที่จะอธิบายในการต่อๆไปในอนาคตการเนี่ย ว่า วิชาลายมือเนี่ย มันคืออะไรมันเป็นยังไงมันดียังไงและ จะใช้มันยังไงให้เป็นความรู้ให้เป็นวิทยาทานให้เป็นสูตร แห่งการให้กำลังใจผู้คน ก็แค่นี้ คือครูบาอาจารย์แนะนำมามันก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากจะเรียนเราอยากจะรู้ เราอยากจะเป็นบวกกับพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ย มันพอที่จะช่วยเหลือคนอื่น มันพอที่จะแบ่งเบาทุกข์ให้คนอื่นได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นปริศนาธรรมปริศนา ทานมาตั้งแต่ยังเล็ก มันก็ไม่เชิงมีอะไรมากมายนะมันก็ปกติธรรมชาติของ ของนักเรียนนักศึกษาอยู่แล้ว ที่อยากจะประสบความสำเร็จในด้านการ เรียนรู้ทั่วๆไป ก็ถือว่าเป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตก็แล้วกัน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้เจริญพรโยม